ไปเป็นปัจจัย ชั่วชีวิตศิษย์กับครูครับขออนุญาตไปอ่อนย่อคู่เรียกคำพอพอน้ำคู่กี้กับปูตรงนี้บ้านปูศาสตร์ต้องหาเหลี่ยมหาลายครับอนุสรณ์ก่อนใช่เลยครับ ลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์วุฒิพุทธชัยปาแลบความด้วยอาจารย์วิเชียรชัยเลิศเออมื่อนี้บุญหลายสายยาวบุญหอดยอดเกี่ยวบุญมีพลาอยู่บุญสู้พลาทรงได้มาพบพ่อพี่น้องเขาเช่าบันแดงเจริญศิลป์แม่นบ่หลัง พี่น้องเขาเช่าจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับฝากเป็นลูกในบ้านเป็นบาทในกระถางไปอีกสักคนหนึ่งเอ้ารอบนี้ไปแบบล่ำก่อนประยุกต์ไหวอ่อนยอกคู่เออคอยขยับจังหวะกันขึ้นไปเรื่อยๆเด้ออยากฟังผลงานที่ไหนจังสั้นจองขึ้นมาเด้อผู้สาวสาวหน่อยกับไปทางพี่ โอ้ละนอ เอาละว่าสาธุสาธุพุทธรัตนัง ธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ละว่าโกโกสันโธปุณาคาวโนกัสสโปโคตโม คุณเอ๋ยคุณคุณภาษีอริยเมตโย คุณบิดามารดา